ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์
อ่าตรงไหนเนาะ
กราบนมัสการค่ะ
ตรงไหนเอ่ยยกมือใหม่
เสาเขื่อนเสาหลัก ที่ว่ารู้ลมหายใจเนี่ย
อ๋อ
ก็คือว่า เราจะต้อง รู้ที่จุดใดจุดหนึ่งที่เดียวหรือว่าในในแนวของพุทธวจนะเนี่ย จะต้องตามลมหายใจเข้าไปจนถึงหน้าท้องที่กระเพื่อมไหมคะหรือว่า
อืม
ดูลมหายใจเฉพาะที่มาสัมผัสที่ทางจมูกปลายจมูกเท่านั้น
ก็ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไว้
ค่ะ
ท่านตรัสแค่ว่าหายใจเข้ายาวก็รู้
ค่ะ
ออกยาวก็รู้นะ เพราะว่าในส่วนของความเป็นกายเนี่ยนะก็คือลมที่ ตั้งอยู่ในกายเนี่ยอยู่ในตัวปุ๊บเนี่ยไม่ได้ออกมาเป็นลมพัดภายนอกเนี่ยก็จัดเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย พระองค์ตรัสแค่ว่า หายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เนี่ย ก็ไม่ได้บอกว่าท้องพุงสะดือหน้าอกจมูกริมฝีปาก เราก็รู้แค่ว่ามีลมกำลังไหลเข้าไหลออก ไหลนานหรือไม่นานนะเข้ายาวก็ไหลนาน ถ้าไหลนานโยมรู้นานก็แสดงว่า วิญญาณังปฏิทิตังวิญญาณยังเกาะติดอยู่กับลมตลอดใช่ไหม รู้ตลอดว่ามีลมมีลม พอไม่ไม่มีลมเนี่ยมันคือมันจะหลุดไปคิดทันที นะ แล้วก็รู้ตลอดพอลมออกยาวแล้วก็เข้าสั้นก็รู้ ออกสั้นก็รู้เท่ากับ วิญญาณแนบกับลมตลอดใช่ไหมอ่าแนบกับลมตลอด นี่เป็นอย่างนี้ ก็เลยเลยไม่มาอิงส่วนไหนของธาตุดินของกายว่าจะต้องตรงนั้นตรงนี้ ก็คือพยัญชนะตรงนี้ของพระศาสดาไม่มี บอกภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติมั่นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อเธอหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อเธอหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อเธอหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น นี่แค่นี้ เห็นไหม
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์งั้นการจงกรมก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะจงกรมก็คือรู้อิริยาบถเคลื่อนไม่ต้องไปกำหนดจิตที่ใดที่หนึ่ง
ใช่
เช่นเดียวกันใช่ไหมคะพระอาจารย์
ก็ขอให้อยู่กับกายนั่นแหละ
ค่ะ
นะ เราอาจจะรู้สึก ใจมันจะไปรู้สึกที่เท้าที่สัมผัส ก็ไม่เป็นไรเพราะมันยังอยู่ในกาย หรือมันจะรู้แค่ว่ากำลังเดินอยู่ว่าเดินรู้ว่าเดินนิ่งๆก็ได้ นิ่งก็ได้
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์
ให้โยมสังเกตอย่าให้มันมีความคิด นะ พอคิดปุ๊บนี่รีบวางเลยกลับมาอยู่กับกาย